ไม่ปูหลา
พากันนั่งกินมึงดูนี่ซุ่มพี่ซุ่มน้อง
จกไม่ปูหลา
มารวบรวมกันโดนโดนปีหนึ่งจังพอกันเทีหนึ่งเพราะว่าด้วยสาเหตุที่ว่าสิสงทาด ปู่ย่าตายายพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ก็เลยได้ร่วมพี่ร่วมน้องกินข้าวกินน้ำน้ำกันเสียเขียววางได้ก็ว่างั้น
อยากให้พ่อล่ำให้ฟังไหมครับ ล่ำ
สิล่ำให้เขาฟังได้บ่ล่ะ
ล่ำตอนนี้เลยไหม
ลูกหลาน มันบ่ทันได้ลำได้ดอกกินเขาอีกต้องแซ่บเยอะ
โอ๊ย เราความกินข้าวแซ่บอยู่
ต้องแซ่บเยอะ
อยากฟังล่ำพระเอกเก่า
โอ้โห
ดั้งเดิมนะครับ
โอ
จะยิน้เขาซา
เออ รอดจากว่ายังไงก็หลานสิรับอยู่ที่มันก็เลย
โอ้ตอนนี้กำลังแซ่บเขาที่เท่าแม่
แม่นแม่น
หลานเคยอยากฟังล่ำพ่อใหญ่
เออ
ปั่นพ่อใหญ่ปั่นพ่วงแซ่บเขา
เออ
อย่าเป่าให้เราล่ำสลายแล้วกินข้าวอิ่มซะก่อน
อ๋อ เอาสันติครับ
เออแล้วกินข้าวอิ่มก่อนมันสิขาดมันสิขาดตอน
เปิดครับ
กำลังแซ่บเออ ความแซ่บ แม่นิดเพียงใดแซ่บบ่เจ้า
เบิดเมียง แวะมาที่ได้แวะมากินอีกเรื่องแทนรุ่น
เอา บ้านนิ้วบ้านนิ้วตอบแบบนี้คือกันว่าแซ่บนี่ว่าเบิดเมี่ยงเลยติ
ว่าเบิดเมียง
บุ้ยแซ่บผู้เดียวแซ่บเบิดเมี่ยง
แบบมันเมียง
ขาพ่อพ่อไปใส่มา
แซ่บผู้เดียวแซ่บเบิดเมี่ยง
อืมแต่บักคัก
ยายสามแซ่บบ่มื้อนี้กินข้าว
เบิ่งเบิ่งดูผู้ใดแน่มากินข้าวน้ำบ่ล่ะ
แซ่บคัก
เบิ่ง
แซ่บคัก
เออ
หมอกะห้ามหลายอย่างอยู่บ่ให้กินนั่นกินนี่ก็เลยว่ากินโลดหมอบ่มาดอกเลย
เห็นบ่
<laughs> หมอบ่เห็นเลยร้อยกินติ
อืม
โอ้ยบัดยามป่วยมาบัดยากลูกยากหลานเด้บัด
อืม
จ้างก่อน
เออ
การเป็นการป่วยมันจิตป่วยถ้าก้อนดอกมันยังกินตาย
อัน ลาบงัว
อันนี้คือย่องเจ้าของกินนะ
ห้ามยังเราก็บ่ฟังยายสามแล้วว่า
แม่เรา
หมอบ่เห็นพะนะ
แม่เราบ้านหน้า
มันจิตป่วยทั้งก้อนอยู่ดอกมันตาย
เออ
ก็เลย
เอาเข่าอีกบ่พ่อใหญ่
ชวนกันมากินข้าวที่บ้าน
ฮะ
พอแล้ว
เอาอยากล้ำแห้งปะนั่นติเดินคือบ่เอาเข่าอีก
คิดว่า
ผมไปหนองปลา
มันเหมือนไปแล้ว
หลานเคยขอฟังล่ำพี่น้อง เสียเขียว ร้านไม่หอมนี่ล่ะเพิ่นอยากฟังล่ำพ่อใหญ่เฒ่าพะนะให้เรากินข้าวกินน้ำอิ่มน้ำจำลาแล้วเราสิล่ำให้ฟัง เออเป็นหนีเขาไว้ได้บ้านกินข้าวน้ำเขาแล้วบ่ล่ำให้เขาฟังบ่ได้หนีไปใส่เด้
แม่นอยู่
เอ้าไอ้ทหารไปใส่มันทหารนอน
อาหารขายของ
โอตีแม่จงนะกินไว้ถ้าหลานกูบ่ละสู
ก็อึดผม
เออให้มันได้กินทุกคนเด้ออย่ากินนี้จากมันเบิดเด้อ
ไม่กินไม่ก็ได้
เออ หลานบ่ได้กินกับเป็นทุกข์อยู่เด้ ต้องให้ได้กินน้ำกันทุกคน
แม่
มื้ออื่น มื้ออื่นเฮาไปบ้านโนนทางเนาะ
เอาสิ ใช่แน่แล้ว
ให้ให้นอดแลนไปบอกจะข้าวก็ได้ดอกไปเติมน้ำมันให้มัน
ยังไม่บอก
ใช่แน่แล้วล่ะกินหยังก็กินได้แซ่บทุกอย่างก็หมอ
ไปบอกบ้านโนนทาง เฮาบ่มีเบอร์
แต่ว่ากับหมอหาม แต่
นั่นไม่ใช่สอดสิมีบ่บุนี่
มันแน่แล้ว
ฮะ
มันแน่ครับ
นั่นไม่ใช่สออาจสิมีเนาะ
ก็มีเยอะติ
โอ้ไปถามไม่ใช่สอก็ได้ซั่นจังบ่ได้เรียนไปยาก
เบิดเจรจาเสียตะไคร้บ่
นี่นะคือกำลัง
อิ่มแล้วติแป้น แซ่บบ่
แซ่บครับ
ติ
เห็นไป
โอ้ยแม่ก็ว่าแซ่บคือกัน แม่สสองช่องสถานีแซงกันบ้านพี่น้องเอ้ยปักกิ่งกับห้าน้อย
เห็นแล้วบัดเห็นแล้ว
<laughs> ช่องห้าน้อยช่องปักกิ่งมาแทรกแซง
แซ่บเนี่ยแต่ว่าหมอห่างๆแม่ถ้าผ่า
คุณเอ็มอ่อน ปูของนางหนุ่ย เพิ่นเห็นกินข้าวเพิ่นอยากนำเพิ่นก็เลยโทรมา
เสีย
หาดองเพิ่น
ต้องได้ระวัง
กำลังสัมผัสยายสำอยู่เดี๋ยวนี้มันเลยเป็นสองช่องแทรกแซงกันอยู่
นี่ลูกหลาน แม่ธรรมดาพอถือผ้ามา
<laughs> ช่องปักกิ่งช่องห้าน้อยแซงกันพี่น้อง
ที่พอ ก็ได้ร่วมญาติได้กินข้าว
เนี่ยกินกะหลายหลาย
เป็นผู้เฮ็ดกับข้าวให้กิน
เออบักม่วงสุกกะมีมีสูแนว
เทิงลาบเทิงก้อยเทิง
บ้านหนองตับเต่ามันเป็นบ้านอุดมสมบูรณ์บักม่วงหลายหลายมีสูเฮียน
หมูเปีย
บ่ได้หูจักแล้ว
ขันผู้ใดอยากซื้อบักม่วงล่ะมาบ้านหนองตับเต่าบ้านป้าปอพี่เด้อจะเป็นบักม่วงเพิ่นหลายคัก
ว่ากันเมื่อเช้านี่แหม่
เต็มทีบเต็มแดนอยู่
ว่ากัน มันขึ้นติดตะเลือหอยมันก็นั่งหาพอลูกพ่อมากนี่แบบพอลูกไงแบบ
เอาบ้านเอาจังไดฮะนี่
มือมาบ่มือ
ใช่ล่ะไอ้ไอ้นั่นไปใส่ล่ะผู้ทิศผู้สิทธิ์
แต่แม่ก่อน
เออ ฮะเอาตัวไปเว้าต่อ เออเว้าต่อเอาแม่นี่แซ่บบ่กินข้าว เบิดเมี่ยงคือเก่าติ
เบิดเนี่ย
แม่ปากก็บ่ได้บ้านพี่น้องเอ้ย
ว่าก็บ่ได้กินข้าว
หันมาบัดนี้แซ่บคักหลายแม่นี่ก็ได้
จ้า
อันนี้ก็ชามะนาวเด้อร้านน้องนุ่ย น้องนุชน้องน้องน้องน็อตน้องนุ่ยนี่แซ่บเป็นตานายชามะนาวคัก ยักเขาตาไม่ซ่อนหลายมองนี่หังแซ่บคักหลายนี่ พูดล่ะเห็นบ่กินจนเบิดแก้ว
ผู้ใดผ่านมาเสียน้องต้องหอมมันผ่านได้ร้านไม่หอมเนาะ
เออ ร้านไม่หอมผู้ใดผ่านเส้นนี่เด้อชามะนาวมีสุแนว เด้อค่ะลูกๆหลานๆขายอยู่นี่ล่ะ สี่แยกบ้านหนองตับเต้านี่ล่ะร้านสี่แยกร้านไม่หอมเด้อพี่น้อง
เอากันนอน
ร้านค้าผ่านมากก็มากินมาอุดหนุนกาแฟก็มีชามะนาวก็มีมีทุกอย่าง เออโกโก้เก๋ๆมีเบิดพวกเขาฝอกเขาไฟมีเบิดแล้วแต่สิสั่งสั่งได้เบิดทุกอย่าง แต่ว่าคันสิสั่งอัน แก้วฮ้อนหรือหยังนี่ต้องซื้อซีนมานำ <laughs> อันนี้คุณท่องที่เปิ้นเฮ็ดแซ่บเด้อซื้อเนื้อมาพร้อมคันสิกินอูเพีย คันสิกินก้อยกะคุณท่องที่เฮ็ดแซ่บอันนี้แซ่บอีหลีบ่แม่นย่อง
ไปนั่นแท้ความ
แซ่บ แซ่บแท้ๆ
ที่นี่ความเสมอมีดกับเสียงเอาว่าเจ้าเนี่ยมาให้
คือบ่แม่นร้านบ่แม่นร้านเปิดเป็นทางการเด้ยามซื้อเนี่ยมาจังได้กินพี่น้องอันนี้เป็น ลูกเป็นหลานเขาเฮ็ดแซ่บ เฮ็ดเก่งเฮ็ดไว ทั้งแซ่บทั้งแล้วไว้สะอาดอร่อย พี่น้อง บอกเขาเปิดร้านอยู่เนี่ยคันเปิดเขาสิบ่อึดคนมากินหรอกเขาเฮ็ดแซ่บเฮ็ดดี
ได้จ้ะ
เออ
ได้กินมันนี้ได้
สะอาดอร่อย
บัดนี้บักอ้ายซื้อเนื้อไปโอ้คันสิเป็นหนังสือกูบ่ซื้อมาจักเสียเนื้อปะนะ
เอออยู่ใส่
ตั้งแต่สมจิตอยู่เนี่ย
อยู่ใส่
ตั้งแต่จีนางเฮ็ดบ่เป็นถึงมื้อนางเฮ็ดเป็น้แล้ว
โอ เดี๋ยวนี้เฮ็ดไปแล้ว
แต่กี้เฮ็ดบ่เป็นไปเฮ็ดอยู่หน้าเฮ็ดกะซั่นอ้ายก็ซื้อว่าน้องสาวเฮ็ดเป็น
โอ้ เออ
บ่เฮ็ดมามันเลยบ่เป็นตากินแล้วเลยว่ากูสิบ่ซื้อเนื้อมาอีกจักเที่ยบัดแล้วว่า
เออเจ้ามึงเฮ็ดบ่แซ่บติ
แห่งว่า
เออจะเนื้อตั้งแต่เฮ็ดบ่แซ่บหั่น
บ้านนี้เฮ็ดเป็นย้อนไผหั่น
ก็เฮ็ดบ้านใหญ่นี่แหละเนาะ
แซ่บ
โอ้เฮ็ดเป็นอยู่บ้านหมอลำ
บ้านหมอลำรัตนศิลป์ อีแม่ผ้านี่ละหัดให้เลยเฮ็ดเป็น
อืม
นี่เฮ็ดแซ่บแล้ว
บ้านมื้อนั้นผู้ใดหมกเขียดคือแซ่บคักแท้
นางนี่แหละเนาะ
ป๊า
อืม
ดเฮาจนถามหาผู้เฮ็ด
โอ้ยอย่าไปถามหาผู้หมอเปียกผู้เอาเขียดมา
แซ่บคักอีหลี <laughs> ภาษาเขียดมาบ่ได้หมกเนาะ ผู้เขาหมกก็หมกแซ่บตัวเนาะ
หมกแต่บักพริกลูกสิแซ่บ
<laughs> คันว่าเขาหมกแซ่บเพิ่นเหลียใจ เพิ่นว่าเจ้าของเป็นผู้เอาเขียดมายายสำก็ได้ เพิ่นว่ายายนิดหมกแซ่บมันย่องยายนิดเพิ่นพันเสียใจมาว่าเพิ่นเป็นผู้เอาเขียดมา อืม
แล้วให้เราบอกแต่บักพริกกับหัวหอมด้วย
<laughs>
มันสิได้ว่าแซ่บบ่ว่าเตี้ย
ฮะ
โอ้ผู้แม่
เนี่ยแซ่บที่
แม่นผู้ใดก่อพรลูกเขยเฮียนใดก่อลาบนกขุมมัน
ทั้งบ้านทั้งอะไร
ลาบนกขุมละแมวกินนกขุมเบิดตะบานีนขูดที่เขียงขูดที่เขียงฟักใส่ก้านกล้วยพอเฒ่ากินไหม แม่นบ้านเฮาบ่ก่อ แม่น ให้แม่นไปไงกันหาบ่
บ้านเฮานี่แหละ
เอ้คุมตะเป็นโตแม่นบ่เออ ขูดที่เขียงฟักใส่ก้านกล้วย
การป่วยปน
<laughs> บ้านนี้ถามพ่อเฒ่าติวัน
เป็นตะกินบ่ล่ะ อืม
เออ
เอาเอาจานเด้อ
ถามพ่อเฒ่าว่าแซ่บบ่พอว่าติลาบนกว่าติโอ้ยสุดยอดเลยทิศพะนะ
อืม
มื้ออื่นไปหามาอีกพะนะธรรมศาสตร์ล่ะเขาขูดจีเจียงลาบใส่ก้านกล้วยให้กิน
งั้นก็กระเดวไปสั่งลูกปืนแบบลูก
จังแม่นแต่อยากหัวเนาะคนตาเก่าก็จะแม่นงูให้ลูกเคยตัวได้
แล้วก็แซ่บแซ่บ
อืม
เอ
แซ่บครับแบบหลานลูกขุมนี้ตามกัน
อยายสำตะกี้ก็จังไรเถอะดิ ตั้นให้น้อยดื้อดื้อพี่น้อง อันนุ่งส่งหัวหูดทงกะทงส่งกะใหญ่ๆไปหาเจ็บตะลับน้ำเต็มใส่ อีแม่กะยอมผ้า
รักบักนิ้วนี่
บาดนี้ตะลับน้ำแต้มนั่นจะว่าสีหยังเป็นสีหยังเนาะแลนดังสวดสวดสวดสีมันออกใส่กันเทิงแดงเทิงสิวเทิงแหล่
เอามาว่าปีนลักขนมอี
ถ้าเจ้าของแดงจึงคืง
รักบักนิ้ว รักบักนิ้วไปแลกยางไม่พูดได้กี่
เออ
เมียผาสิเป็นอันแม่ค้ากันรักกินขนม
ปีนขึ้นไปจังคือว่าว่าติ
แม่ยายผาขายขนมจังขนมในบักแต
เออเป็นปี
เออข่อยจื้อได้อยู่
เฮ้
เอาเสียงไว้ใส่ กะบ่ยัง ยายยายสำไปลักกินห้องใหญ่ จนว่าขาดทุนจนได้เศร้าขาย ขนมในบักแต่
เราสอดไปตึ้งคือผล
อืม
เราสอดไปตึ้งคือเราไปหน้า
เออ
ปีน ไปเอาไว้จะรับ
<laughs>
แซ่บ
ยายสำวันธรรมดาเด้พี่น้อง
มา
คันว่าไข่เป็ดกะลักของเพิ่นดี
บีบไปบีบ
นี่จะบอก
ฮะ
เป็ดหมีตาเนี่ย
เออ ไปบีบไข่เป็ดไม่ไงตา
ไข่ไก่ไก่มันถึงไปไข่น้ำกินเราต้นไปโรด
เออ
แล้วเป็ดแม่ตานี่มันถือแสงอัน
ไปตั้งตลอด
มันถือกันนั่นแม่
นี่เอาแก้วนี้แค่
เออ
ถือทางแสงจันทร์เนาะ
อันตอน
มันก็ขาวเม็ดแม่มันอยู่ในขอบเปิด
เออ
อืม
ขันเป็ดที่ข้ามันจะแม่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 เดี๋ยวยิ่งจัดไปโลด
อ้ายปีนไปเลยเตี่ย
เออมันนี่คอกเป็ดเพิ่นนี่
ไปบีบก้นมันเตี่ย
บ่เป็ดนั่นบ่ได้บีฟังแต่มันห้อง
แม่มันก็ไปหาควร
มันก็ไปมันก็ไปไข่ขาวจากขาวไปกับไปเอาของเพิ่น
เออ เออ
เออ
บ้านนี้ก็ คอกเป็ดผู้ใดมีคอกเป็ดนี่อยู่ไกลเฮียไกลกันสิไปปล่อยเป็ดเพิ่นก่อนก่อนยามมื้อเช้า
อืม เออ
มันสิแล่นไปไข่เพิ่นก็เพิ่นนั่นแม่แม่บ้าบักนักคุณแม่ ไปนำเฝ้าเพิ่นบ่ได้กินดอก
เออ เออ
เออ
ให้เฮียเพิ่นบ่ได้กินดอกปล่อยแล่นวุ่นมันปวดมันอยากไข่
บ่นางระว่ามันอ้ายไป
รอมันสิใกล้ไปเปิดเปิดน้องเพิ่นออก
นางระว่ามันอ้ายไปว่าไปบีบก้นเป็ด
บ่
ให้มันปอดออกกินดอก
ไข่จะไก่จังแมน
อืม
ไก่จังแมนมันขึ้นไปไข่ทั้งเรามันขึ้น
เออ
มันก็ไปหมุนหน้าหมุนหลังเขาก็ไปบีบบ่ไข่มันออก
เออ
แล้วนั่งยังหัวตอนนี้ไง
เราดื้อแฮง
บัดนี้เป็ดนี่เนาะเป็ดมันจากไข่ยังเหมือนเรามันเคยไข่ฟองออกนัก
เออ
เออ
เขาก็ไปเปิดให้มันออกไป
ไก่สิได้ฟังหมอลำไป
เออ
เออเสียงห้องแม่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 ห้องแม่ ของอย่างนี้ ยันของเป็ดนี่มันปวดท้องก็แม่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 
ให้ว่าเจ้าของเฮียนเพิ่นบ่ได้กินจักเที่ย
ไม่ได้กินแบบ
ไปปล่อยตาดึกๆปล่อยเอาไข่นี่จากเพิ่นนี่แหละคือประวัติยายสำดื้อพองหาลักเอาปลาขอน
ดื้อคักอยู่กันไป
มื้นมื้นเด้ไปเอาปลาขอนหน้าพญาดีรอวัดนี่
ดื้อคักดื้อแน่กันไป
เออจะพากูไปทอกูย่านพญาดีมาด่ากับบ่ฟัง
เด้อ กินอันนี้เป็นปะ
ไฟใหม่ก็ไพ่เนี่ยจะอยู่ได้บ่
เอาเธออยู่เป็นประกอบมันลูกแซ่บแซ่บของยายสั่งมาม่าแม่
กับจานข้านตะกี้
ยายสั่ง
เออ
ไอ้ไอ้ข้านมันเป็นปีใต้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่
แก
เออ
ผ้าดื้อ
เออ
มันผ้าดื้อก็เลยเห็น ไปเห็นห้างมิมอยู่กลางบ้านเมียพูดเลยแม่แม่เป็นแม่ไอ้ข้าน
อืม
นางผิงไฟอยู่หนาวหนาวสิ ไอ้ข้านเป็นบอกให้ไปชีบเอาอันธาตุไฟมาใส่บุหรี่มาจุดบุหรี่จุดยาสูบเลย
เออ
เอาไม้ชีบแม่มันก็ใหม่ใหม่เนาะ
อืม
อืม
ข้านมันจิบมาใบก็ไพ่สิบใช่ไหม
เออ
บอก ไม่ก็ไม่ยากทมเราได้แค่ข้าวเดียว
<laughs>
บาดนี้เพิ่นกระชีบอยู่เห็นไหมมันนั่นไฟมันก็ใหม่ใหม่ไผ่
อืม
ตกแบบลงในกอไผ่
เออ
ไม่บึ้ม
กอไผ่มันจะไหม้แวบแวบขึ้นเสียงจานข้านทมอะไรทุด ต้มบอด ต้มบอดไป
ก็ว่า
ตอนข้ามบัดเดียวไปใส่บุ
เออบาดนี้แตกโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะขึ้นที่ใบไผ่บัดนี้
เออไม่เป็นผู้เฒ่าแล่นสวนกันมันบ่มีน้ำเนาะ
อืม
เอาขีดดินใส่คู่ละคู่เลี้ย
คาถา จานก้านเป่าคาถา
ไปหมด
เออ
บ้านนี้ข่อยเนี่ยบ่มีแนวสิเฮ็ดแลนมาหาบักพอดลากบักพอดไปเรียนวัด
ไอ้อุ่นไปนี่
อืม
บักพอดกับข่อยมันก็บ่ดื่นกันเนาะลากลากอุ้มบักพอดไปเรียนวัด ขาลาก
ย่านย่านความผิดกับเจ้าของ
หนีความผี
ย่านความผิด
จ้างผู้เฒ่าแล้วแล้ว
บ้านทั้งก็ไผ่แล้วแต่ผู้ใดสิเฮ็ดเอายากเบิดบ้าน
แม่กินเดียว
บ่อนบ่มีน้ำ
มันเห็นอยู่กลางบ้านซ้ำเด้พี่น้องแต่จิกอไผ่
สมัย สมัยตะกี้เฮ็ดหน้าเนาะเฮ็ดหน้าบาด
เออ
ไปบักตุม่อนลูกละนะ
ที่ที่ที่แม่ว่าอั่น ผ้ามันก็ชี้ผ้าอัน หลานขี่กล้วยไปกินหญ้าเนี่ยเปียงพอนะ
อืม
หมูแม่หมูคอกับดำหน้าแซวแซวเนาะ ดำหน้าปวดปูมากกับดำเด้บ้านแปลวเมียเด้
เออ
บาดนี้ก็ไปขี่กล้วยกินหญ้ากับ หน้าเด้บาดนี้
เออ
ผู้หลานนั่งทั้งหน้าผู้หน้านั่งทั้งหลัง กล้วยกินหญ้าอยู่มันก็ยางสิเนาะอันคนเฮามันเปียงตอดไปหน้าเรื่อยๆจังซี่หลานกับหน้าตอดไปหน้านะ
ตกไปทางหน้าตัว
ตอดไปทั้งหน้าบาดนี้มันก็สิตกไปใส่เขากล้วยเนาะก็บ่ดึงหลานขึ้นไปเด็กก็ตอดลงไปนำกันตอดไปมาตกลงไปกองใส่เขากล้วยอ้อยอดอนกล้วยกับหูหูบ่ไปหยัง
ยังมาแลกเกี่ยวเขา
อยู่หน้าบอกพระรามแหม
ยังมาแลกเกี่ยวเขาแล้ว
อยู่ตรงบอกพระรามให้ใหญ่ให้คุ้มนั่นแหละ
เกี่ยวเขาแล้วที่เขาเมียบ้านอยู่หลังผายไม้อยู่ตรงนั้นกลาง เขากระเลียงอารามบ้านนี้มันมีมีกล้วยสองตัวเนาะพวกเจ้าดูตัวเดียวก็โลดปฏิจี้ตัวนี้แลนน้ำตัวนะ
บาดนี้
บ้านนี้มันบ่แลนซื่อๆมันดีดดาดดีดกดว่า ตกลงป้าเขา แทบเลย
นั่งจะหวน
คันเว้า คันเว้าเลี้ยงตาเก่าเนาะเป็นแต่อยากหัวอยู่
นั่งจะหวนจะทำอีหยังก่อนอาย
ยายผาเนี่ย ยายผาใหญ่เฮาเนี่ย อันยามมื้อเช้าเพิ่นว่าอีพ่อว่ามื้ออื่นเฮาสิท่าล้านพะนะสู้ลูกไปหาขีบขี้ควายตาเดือกเด้อพะนะ แม่ยายผาแล้วก็ว่า บ่ไปขีบให้แม่นดอกพะนะ
อืม
กูอันขี้เดียดกูเสียวกูไปตรงเอาพะนะ บ้านกะส่วนกันตาเช้าไปจอบคอกควาย ป้ากูสิพากูไปตรงพะนะ
เออ
บัดนี้ควายมันก็เงื้องหางเถอะเลือเถอะเลือขึ้นเนาะ
เออ
กำลังสิขี่เพิ่นเกาคูแลนเข้าไปส่วน ตัวที่แรกมันก็ได้อยู่
เออ
บัดตัวที่สองพอขี่ตกไปสิกูมันตื่นบัด
อืม
มันดีดดากปุ๊บมาเตะคูขี่ควาย
เลือกเจ้าของบ่ละบัด
อาบเอิกไม่ใช่ผา เต็
เมผา
มเสียเต็มข้อ
เมผา
อืม
แล้วเป็นผู้เลี้ยงน้องเลี้ยงนุ่งเฮ็ด
อันนั้นล่ะ นี่นี่กับแม่นแม่นประวัติใหญ่ของแม่ผ้า
บัดนี้
เออ
บัดนี้อัน
ถ้าเลี้ยงน้องอยู่เจ็ด
อืม
ได้ยินบ่
บัดนี้
เออ
เลี้ยงน้องอยู่เจ็ดปีพอยายถือมาไม่ใช่ป้าจังได้ออกเนี่ยหายว่าแต่ว่าจะออกแค่ตัวน้องครับพอ
นั่งบ่อยากหัวหยังดอกอยากหัวอันพ่ออันมัก
นะ เมผ้าพัด
บ้านนี้
มักแม่ให้หลายนี่ดอก
เข่า พัดเข่าพัดเข่าว่าเป็นเฮ็ดเฮียโจโกด
เออ
เมผาอยากต่ออีเมแม่แม่จำว่าอีผ้าพัดเข่าได้เป็นหยังผู้ใดเฮียเฮียโกโจอยู่ บ่โจโกด
เออ
เพิ่นว่าปีเพิ่นเลยหัว
บ้านนี้
ทั้งทั้งที่สุด
ประวัติแม่ยายผาก็หลายหลาย พาไปดำหน้าถ้าเป็นสาวเนาะเอาก็เป็นสาวซ้ำหน่อยเพิ่นก็เป็นสาวใหญ่ตึบบ้านเมียงเพิ่นก็ทอดเทียน ทอดเทียนเพิ่นก็ไปทอดเทียน
แม่อยู่บนกับเขาเบิ้งอยู่เลย
ที่เพิ่นไปทอดเทียน แม่ยายผานั่นศูนย์เด้
ขอบคุณแม่อยู่บนเด้อที่รับรับฟัง
เออ จ้าขอบคุณแม่อยู่บนเด้อที่รับส้มรับฟังที่เบิ่งลูกเบิ่งหลานกสิเว้าต่อเลี้ยงแม่ผาไปอีกแม่ผาเป็นพี่สาวแม่ผ้านี่แหละ
ที่ว่าเรื่องหยัง
อันตอนเป็นสาวเพิ่นเป็นสาวใหญ่ผู้ขาก็เป็นสาวซ้ำน้อย บาทที่นี่อัน เพิ่นอยากไปทอดเทียน อยากอยากไปทอดเทียนบานี้ ผ้าน้องเอากาวี่ขึ้นอุ้มข้อง ดำฮับพอห้าแม่มยังกระดอกกระเดียพะนะ บ้านเขาทอดเทียนเหือบเหือบจากของบ่ได้ไปพะนะ กูสิวี่แม่นขึ้นอุ้มข้องนี่ล่ะพะนะเอาอุ๊บวี่ขึ้นหาอีพอไม่เห็นนี่จังไหนวี่แม่มันขึ้นไปสูงสูงบ่ว่าเราเห็นกันเลยตัวพะนะฟาดกาขึ้นอุ้มข้องหน้าบอกปลาแม่พร เลี้ยงเออเฮออยู่เทิงผู้แล้วกาบ้านอีพอไป เอาสู้ก็แล้วไว้เถอะพะนะ ก็แล้วต้องสิผ้าดำยังกระดอกกระเดียพะนะ แม่กาบ่พ่องานหน้าสู้ไปหามาใส่เด้อพะนะ แม่ผาล่างมือเสยเอิมเลิมได้เพิ่นอยากไปทอดเทียนน้ำมู บาดไปเบิ่งมือรุ่นกาเลี้ยงเออเฮออยู่เทิงอุ้มคล้องพุ่นนะ <laughs> นี่ล่ะคือประวัติตั้งแต่เป็นเด็กหน่อยเนาะ เป็นเด็กหน่อยเป็นสาวสำหน่อยมันก็อยากไปเอาบุญ ก็บ่อยากอยู่แล้วดำหน้าวันนี้แม่บ้านเมี่ยงเพิ่นไปทอดเทียนจากของบ่ได้ไป
สมัยตะกี้
ก็ฟาดกล้าขึ้นพุ่นตัว
สมัยตะกี้ดำหน้าอยู่บ้านของเราเตาอัน
เอา
คันเป็นเจียนดำ
จับนี่
คันเป็นเจียนน้ำมัน ท่าขี้ย่างเด้ สั่งอีพ่อใหญ่ไปบักกัน ขี้ย่างต้นกรุงต้นซาดแม่แล้วไปหาบักไว้เด้ก่อนจะลงดำหน้า ไปบักแล้วก็ไป
ตายยังอ่ะ
ท่า
บ่
ท่าใต้ตีนเฮาเนี่ย
เออ
บ่ให้ล้างออก กระป๋องดำหน้าแล้วจังล้างทีเดียวท่าโปะไว้โปะไว้
ขาดำปันทาน
บัด
อืม
ย่ามแล้ว เขาจะไปทอดเทียนตะจีแต่มันตะจีมันมีการทอดเทียนร่วมเนาะบ้านนั้นบ้านนี้ฟังสารพัน แต่ไปตะจีแม่ผ้ากับ เป็นสารพันมือเอกของตำบลปอปอเด้ของตำบลบ้านหัน
บอกไอ้ชาติมึงไปเปิดไกลๆนี่
สมัยตะจีขึ้นตำบลบ้านหัน
สะท้อนเสียง
ขึ้นตำบลบ้านหัน
สะท้อน
ไปลองใส่ก็ได้ตาที่หนึ่งล่ะ
แต่แต่ที่หนึ่ง
อืมได้ตาที่หนึ่ง ตะจีแห่งเป็นหมอลำใหม่เนาะ เพิ่นเว้าสู่ฟังก็จำได้แน่บ่ได้แน่อัน พากัน พายสากหมอลำไปลำมันบางม่วงเนาะ
ได้หมดเลย
เออ
ตีกองป้องป้องแล้วพอนี้ดำผ้าไป
นั่นล่ะสมัยตะกี้แม่พาไปลำอยู่บ้านบางม่วง
ตบกองโทน กองเปาะกองเปาะ
อันนี้ว่าวันละแต่จังเลย
ผู้จ้อยๆน่ะน้อยแต่ว่าเสียงเหลือตัว ผลว่าเฮาฟังอยู่พี่ก็ได้ยินเสียง สมัยตะกี้ เสียงดังคักอีหลี
เดี๋ยวนี้บ่ย่างดอกเสียง
ไม่ใช่ป้าจะเป็นสาวสนอก็สิเป็นหมอลำถึงว่า
เอาสารพันพี่น้องฟังได้แม่
ป้าเอ้ยป้าห้องห้ามผู้ใดอยากได้
สารพัน
ลองสารพัดให้ฟังได้ปะนะ
เมียหนี
สารพันให้พี่น้องฟังแน่
ว่ามันลืมแล้วเต
สารพันดิ
ว่ามันลืมอะไรเตลืมปะ
ก่อน
เอาบ่มันลืมเบิดหรอกตีบ่หลายๆไว้บ่ได้เว้า
ก่อน
สารพัดมาตะบัน
ก่อนสารพันตะกี้มันก็ อันยังก่อน
บาดนี้จะได้กล่าวถึงเรื่องราวเท่าสีทนนั่นตัว อืม สารพันมันก็เหลือหน่อยๆมันจำบ่ได้คักดอกพี่น้องจำได้น้อยๆว่าตะกุกมันให้ฟังก็ได้เนาะ
โอ้มันก็หลายปีแล้วเนาะ
ก่อนล่ำก่อนสารพัน ฟังเด้อสิว่าจักหน่อยเสียงบ่ออกปานใดเด้เสียงมันเบิดแล้ว บาดนี้จะได้ก้าวถึงเรื่องราวเท้าสีทนกังวลในความรักแสนอกหักเมียนี่ไป เนี่ยวางสิดาทำนองสารพัน ว่าเย้าก็นี่บ่ได้มันสิลืมมันจำบ่ได้ ขอบคุณเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟัง
นั่นเด้อ
เออ <laughs> นี่ไปบ่ได้สั่งจำต้องนางได้ให้หาตะเนาะบ่ได้เนาะ
แม่นไปจังซั่นล่ะ
อันนั้นล่ะมันจำมันจำบ่ได้ขาดเทิงขาดตอนมันโดนแล้วตั้งแต่เป็นสาวซ้ำน้อยพุ่น
ตะกี้ก็ กี้ก็มีก่อน ก่อนพิมพ์ พิมพ์ผ้า
สิบห้าสิบหกปีพุ่นละพี่น้อง
พิจัดหา
เออ เอา หยุดไว้ก่อนจักหน่อยพอถือเล่าสีล่ำให้ฟังบาดนี้ เออ
ไอ้ชาติมันไม่ พอบอกเราเลยว่าเหตุมันกันนี่
เอา ไปเอาไปเอาก่อนล่ำมาไว้พอแล้วล่ำให้ฟัง
ชื่อได้บ่
ปิดไว้ก่อนล่ะ
ชื่อชื่อได้บ่อันอันนั้น
หยุดไว้ก่อน
หยุดแล้วติ
ฮะ
หยุดอยู่ติคือบ่
เอาสั่นเอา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 
ไล่ไปเป็นธรรมชาติไปโลดล่ะ
เอาพ่อเอา
เออเอาล่ะไล่
ไล่อยู่เอา บอกเขาไปก่อนล่ำให้แล้วเนี่ย
อันชื่อ ชื่อได้ก่อนอันชื่อก่อนเปิดเปิดฉากได้บ่
ดู แล้วก่อนล่ำอยู่ตู้ไม่พ่อเนี่ยไป
บ่ขึ้นพอจะอย่างเลย
เออ
คือว่าเขา
บ่ขึ้นไปเลย
อันตั้งแต่กี้อันที่ว่าอัน
คือว่าเขารถออกไป
อันพี่น้องหนองบัวร่องดอนกลางไปบัวลีลำพุ่นแหม
แล้วว่าแล้วมือนั้น
เออตั้งตั้งแต่กี้แหมชื่อได้บ่ก่อนเปิดฉาก ก่อนหากินตั้งสมัยตะกี้ตั้งพี่น้องแถวบ้านหนองบัวร่องแถวบ้านนั่นไม่ใช่ยโพดแถวบ้านหนองแว้ง
เอาไปใส่
กูสวนแตง
แต่มีพระคุณหลายดีเนาะ
นั่นล่ะแมน
นี่
กันไทบ้านพี่น้องเท่านั้น
ว่าอำเภอปะไทยพี่ไม้
เอาไปใส่ตู้เย็นมันจะ
แมน
พ่วง
แถวตลาดแบ่
เออเดี๋ยว
เออเฒ่าเฒ่าพ่อใหญ่กำนันสมชาย
เออ
สมัยตะกี้ เข้าไปล่ำในราคาหกพันนะพ่อเนาะ
เออ
รถ
รถตู้อยู่ไส
รถอันบ้านนนม่วง
แฟน
รถบ้านนนม่วงขั้นเดียว
ก็มา
เออ
ของพ่อใหญ่พง
พอแล้วล่ะ
เออเดี๋ยวผม
เออของพ่อใหญ่พง
เออ
ไปล่ำงั้นเฒ่าพ่อใหญ่กำนันสมชายตลาดแบ่
เออ
ไปฮอดแล้วบ่จักว่าบักถือมาไป เฒ่ากำนันสมชายถาม เอามาแล้วรถไปจอดไปแล้ว บองคนหลังเดินงานมัน สูงงัวไปขาดูนี้พะนะว่า จูงงัวน้อยไปขาตอนรับ ตอนรับหมอลำถือโอ้ยพ่อใหญ่กำนันสมชายแต่จีจะมันเล่าดีหลาย ไปล่ำอยู่ตลาด
พ่อ
น้องแดง
พ่อแนวแล้วคนรู้จักว่าเห็นบ่อนมาว่าว่าเป็นเสียพ่อว่าพ่อชื่อบ่ได้ไห้บ่ตายจังยังว่าแม่นบ่อ้ายอ้ายชื่อได้บ่
ตลาดแบ่ <laughs> มันก็คนหลายเนาะแมนอยู่ชื่อใดอยู่
พ่อใหญ่เฮียงแล้วก็หายตัว
เออคนหลาย
พ่อใหญ่เฮียงแล้วหายเลยเหรอ
อืมเต่าทางไปยังให้
ทางใดก็บ่บอกมึงเป็นไผ โตเป็นไผ
กำนันสมชาย
เจ้าเจ้าของบ่บอกซื้อเนาะ
กำนันเสียมกำนันเสียมตะกุน
บ่บอกซื้อก็ว่าถ้าเจียวสิจื้อได้มันก็เลยบ่นั่น
แล้วก็กำนันโส กำนันเสียมกำนันกำนันโสเนาะกำนันโสอยู่บ้านห้วยบักเขีย กำนันเสียมนี่อยู่บ้านอัน
อยู่ตรงแมว
เลาะเลาะชุมพวงแหม
ไปใส่กูก็หาต้มกรอบต้มไก่ไป
บ้านบ้านตองแมว
ฮะ
ให้มึงมาติ
บ้านตองแมว
บ้านน้องแว้งถาดไงบ่แม่น
บ้านตองแมว บ้านน้องแว่น
บ้านสองแมวติ
บ้าน บ้านน้องน้องน้องแว่นสุธาตุนี่
โอ้บ้านน้องแว้งสุธาตุนี่แม่นแม่นกำนันแหม
น้องแว่นสุธาตุนี่นี่นี่ นี่กับเจ๊จูนี่
โอ้
แถวบ้านเมืองย่างเมืองจอกตะจีก็บ่ลืมเด้อใครมันฟังใครมันได้เบิ่งก็ได้
แม่ดีเลย
เนาะ เออใครมันได้
เวียงจากเวียงจากเวียงย่าง
เออเมืองจากเมืองย่างเมืองจอกนี่ล่ะเออที่มันขึ้นเพิ่นเพิ่นเป็นอำเภอแล้วเด้อเนี่ยเพิ่นเป็นอำเภอเมืองย่าง
เออ
แลนพาธงว่าโอ้ยเพิ่นสิพากูไปล่ำไสมันคือมีแตะธงหน้าแท้ เลี้ยวออกจากเส้นประท่าชุมพวงไปเนาะเออกันเอาไปเอาก็เลี้ยวซ้ายไปเห็นบ่ล่ะเฮาต้องไปเลี้ยวซ้ายไป
เอามีเถาอันหนึ่ง มีเถาหนึ่งก็
อืม
อันเรามักพญาถือล่ำมักแห้งผู้ยิ่ง
นั่นล่ะ
บานี่เราฟังแล้วเราก็เลยมือรุ่นมาเนาะ ไปนอนผัวเพิ่นไปไต่เขียดเลยมาเคาะประตูปลุกเมียมาตาไต่เขียดแล้ว ผู้เมียเลยเว้าหยอกผัว
เออ
บ่ต้องมาเคาะประตูเด้อคันบ่แม่นหมอลำถือบ่เปิดให้เด้พะนะ
เออ
ผัวเจียดแล้วผู้เฒ่าผู้แก่มาเว้า
<laughs>
แต่เอาผู้เฒ่าผู้แก่มาเว้ากันผัวสิได้ปากันบ่ล่ะผัวเจียดหลาย ว่าเมีย
สมัยตะจีไปล่ำกับหมวดพอผลพอพันพอเฮี้ยง พอหวินพอสมานอันที่ก้าวมาพอในสุบินมุนี่
มันเป็นตอนซ่อนเนาะ
แต่ว่า
เออมันเป็นตะวันซ่อน
พ่อใบ
ไปล่ำเมืองย่างเนี่ย
ใบ ใบหนึ่งใบ
แต่ว่า
อืม
สองคนที่ไหลน้ำน้ำทงเนี่ย
นั่นล่ะ เออนั่นล่ะ
น้ำกลนกันลายไล่
เออหอบสาดหอบหยังพองป่าห่ม
เอ๊ะ
อัน
เอ้ย
หากระต้าเดียวขายขนม
พี่น้องแถวเมืองย่างแถวเนี่ยบ้านเมืองจอกเมืองเนี่ย
ไฟ
จะเป็นบุญคุณเป็นหลาย บ่ลืมบุญลืมคุณเคยไปกินข้าวต้มห่อใหญ่ ข้าวต้มห่อใหญ่ก็ไปเห็นอยู่บ้านเมืองย่างนั่นล่ะ
โอ้ยพี่รุ่น
<laughs> นั่นล่ะ
ข้าวต้มโคนไง
ว่าจะปั้น
อีบ
ว่าจะปั้นโดนแล้วบอกบ้างว่า
ไงก็นี่เดี๋ยวเนาะสองคน
ใส่ข้าวโพด ใส่อันใส่ข้าวข้าวอันกล้วยสี่หน่วย
จะว่าได้เคยสู้กันกินปันห่อเขา
โอ้ยจะมัน
ถ้าเจ้าเฮ็ดเฮ็ดหยอกหมอลำซื่อๆเด้
อะไรข้าวต้มห่อใหญ่จะมันโอ้ยเขาก็เห็น
หยอกหมอลำเอาใส่ละเสียเขียวว่าสิมาฟังลำพ่อใหญ่
ได้ไป
บ้านนี้อัน
มันเสียเขียวมาแม่อยากฟังลำพ่อใหญ่
จะได้ฟัง
อ่าตบ
จะได้ฟังพระเอก
ตบมือให้พ่อเนี่ย
พระเอกคนแรกของรัตนศิลป์เด้อเพื่อพี่น้อง
เสียเขียวมา
ลูกเพจทั้งหลาย
บานนี้เงียบเงียบเด้อเงียบเงียบ
เอ่อกันผู้ใดมักผู้ใดชอบก็กด ติดตามกดสักไข่กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณแม่ชวลา
เอิ้นเสียเขียวมาบัด
ในช่อง YouTube เดินเอ่อ เดี๋ยวก็จะได้
แกนบ่มีลำดิบ